สวัสดีครับ ลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับทางบริษัทจะมาแนะนำเครื่องพ่นละอองฝอยระบบโรตารี่นะครับ ชื่อว่า SUPER ROTARY นะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องพ่นฝอยละเอียด ระบบโรตารี่ที่ใช้งานทางด้านสาธารณสุขในหน่วยงานราชการไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นตัวนี้นะครับว่ามีสเปคอย่างไรแล้วก็สามารถเข้าคุรุภัณฑ์กลางได้หรือเปล่านะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องที่สำหรับ กำจัดยุงและแมลง ตามท้องถิ่นตามชุมชนตามบ้านเรือนครับ เครื่องตัวนี้นะครับก็ออกแบบมามีความแข็งแรงทนทานครับ สามารถใช้งานได้นานครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถังบรรจุน้ำยาเคมีเลยนะครับ ก็จะมีความจุอยู่ที่ 3 ลิตรครับ ตัวถังมีความแข็งแรงทนทานครับ ตัวนี้ครับ สามารถทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีได้ครับ เนี่ยครับ ครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นหัวใจของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบโรตารี่คอมเพรสเซอร์นะครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวกรองฝุ่นนะครับสำหรับกรองฝุ่นไม่ให้เข้าเครื่องนะครับ ครับผม ส่วนต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ ของตัวเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ก็จะมีกำลังอยู่ที่ 2 แรงม้าครับ หรือว่า 1.5 กิโลวัตต์นะครับ ครับตัวนี้นะครับครับ แล้วก็ส่วนต่อไป ถังบรรจุ น้ำมันเชื้อเพลิงก็จะมีขนาดอยู่ที่ 1.2 ลิตรนะครับ เราจะบรรจุตรงนี้ครับ ตรงนี้เปิดฝา แล้วก็บรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงลงไปนะครับ ครับผม ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเราจะต้องทำการผสม auto lube ด้วยนะครับ อัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1 ลิตร น้ำมัน 1 ลิตร ต่อ auto lube 50 ซีซีนะครับ ครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วควบคุมอัตราการไหลของน้ำยานะครับ ตัวนี้ เปิดปิด ตัวนี้ก็จะมีความแข็งแรงทนทานครับ จะไม่โดนสารเคมีกัดกร่อนครับ ตัวนี้จะมีความแข็งแรง ส่วนสายก็จะเป็นสายที่ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีนะครับ มีความแข็งแรงทนทานครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น หัวพ่น หัวพ่นตัวนี้ก็ จะเป็นหัวพ่นรองฝอยครับ สามารถเปลี่ยน หัวพ่นได้ครับ ก็จะมี หลายขนาดให้ทางลูกค้าได้เลือกนะครับ ว่าจะเอาเป็นละอองเล็กหรือละอองใหญ่นะครับ ครับผม นี่ก็จะเป็นหัวพ่นครับ ตัวนี้ ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสายส่งของลมนะครับ ที่เข้ามา ครับผม ตัวเครื่องก็จะมาพร้อมสายสะพายด้านหลังครับ เนี่ยครับก็จะมีสายสะพาย สองฝั่งมีความแข็งแรงนะครับตัวนี้ ครับ ส่วนต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งของเครื่องตัวนี้นะครับโยกขึ้นก็จะทำให้เครื่องเร่งแรงครับส่วนวิธีการปิดเครื่องก็จะกดปุ่มแดงตัวนี้ครับเป็นการปิดเครื่องกดปึ้งครับผม ส่วนข้างในตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ เป็นการปรับจูนให้ มอเตอร์ ทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับเราจะต้องจูนให้มอเตอร์ทำงานได้อย่างสมดุลครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดทางเทคนิคของเครื่องตัวนี้กันเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน2จังหวะความจุ52 ซีซีครับ กำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่2แรงม้าหรือว่า 1.5 กิโลวัตต์ ระบบจุดระเบิดเป็นระบบอิเล็กโทรแมกเนติกครับ คาร์บูเรเตอร์เป็นระบบไดอะเฟรม ระบบการสตาร์ทเครื่องเป็นแบบมือดึงสตาร์ทลานม้วนกลับหรือแบบ manual นะครับก็คือเราจะทำการดึงตัวนี้นะครับดึง 2-3 ทีนะครับเครื่องก็จะติดครับผมส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงเราก็ใช้น้ำมันเบนซิน 95 หรือว่าใช้เป็น แก๊สโซฮอล์ 95 นะครับ แล้วเราจะต้องผสม auto lube 2 ทีด้วยนะครับ โดยที่ auto lube เนี่ยเราก็จะใช้อยู่ที่อัตรา น้ำมัน 1 ลิตรต่อ auto lube 50 ซีซีนะครับส่วนถังบรรจุน้ำยาเคมีก็จะมีความจุอยู่ที่ 3 ลิตรครับตรงนี้ ถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงจะมีความจุอยู่ที่ 1.2 ลิตรตรงนี้ครับผม น้ำหนักเครื่องเปล่าอยู่ที่ประมาณ 13 กิโลกรัมนะครับ ส่วนหัวพ่นตรงนี้ก็จะมีให้เลือก หลายหัวพ่นนะครับ ขึ้นอยู่กับหน้างานครับว่าเราจะต้องการละอองเล็กหรือละอองใหญ่นะครับซึ่งเครื่องพ่นละอองฝอยสะพายหลังระบบโรตารี่ตัวนี้ก็ได้ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับก็คืออัตรา ละอองฝอยเนี่ยจะอยู่ที่ต่ำกว่า 30 ไมครอนนะครับซึ่งมีประสิทธิภาพ และเป็นสเปคที่ทาง WHO กำหนดนะครับว่าสามารถกำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพครับจะอยู่ที่ต่ำกว่า 30 ไมครอนครับผม เดี๋ยวเรามาดูสเปคว่าเครื่องตัวนี้นะครับสามารถเข้าสเปคงานราชการ ได้ไหมครับเรามาดูกันเลยนะครับนี่ก็จะเป็นบัญชีราคามาตรฐานคุรุภัณฑ์ของปี 2566 นะครับอันนี้ ครับผม เราจะไปที่หน้า 93 ครับ คุณลักษณะสังเขปของเครื่องพ่นฝอยละเอียด ULV สะพายหลังระบบโรตารี่ที่ใช้ในงานสาธารณสุขนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสเปคของทางราชการกำหนดไว้ยังไงนะครับ ครับข้อแรกนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน2หรือ4จังหวะที่มีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยการชักดึงเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน2จังหวะนะครับ แล้วเราก็จะมีระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยการชักดึงก็คือตรงนี้สเปคข้อแรกก็ถูกต้องนะครับสเปคที่ข้อที่2นะครับผลิตละอองสารเคมีโดยใช้แรงอัดลมระบบโรตารี่คอมเพรสเซอร์ หรือระบบโรตารี่ blower ก็คือตัวนี้นี่เองครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบโรตารี่คอมเพรสเซอร์นะครับสเปคข้อ2ก็ผ่านครับ เรามาดูข้อ3กันเลยนะครับ ข้อ3มีหัวฉีด nozzle หรือวาล์วควบคุมอัตราการไหลซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนอัตราการไหลได้สามารถควบคุมอัตราการไหลได้คงที่อันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดนะครับอันนี้เป็นปืนหัวฉีดหัวฉีดก็จะอยู่ข้างในครับผมครับวาล์วควบคุมอัตราการไหล ครับผมสเปคข้อ3ก็ถูกต้องนะครับสเปคข้อ4ขนาดละอองสารเคมีที่เครื่องพ่นผลิตได้ต้องมีค่า VMD ไม่เกิน30และมีค่าความสม่ำเสมอของการผลิตละอองสารเคมีสแปนไม่เกิน2โดยวัดที่อัตราการไหลไม่น้อยกว่า2ลิตรต่อชั่วโมงที่ระยะ3เมตรจากหัวพ่นและต้องมีหนังสือรับรองจากวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือหน่วยงานที่ได้รับรอง จากองค์การอนามัยโลก WHO ข้อ4นี้นะครับก็เราก็ได้ผ่านมาตรฐานจากกรมวิทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ละอองเนี่ยไม่เกิน30ไมครอนแล้วก็มีค่าความสม่ำเสมอของสแปนไม่เกิน2โดยที่วัดอัตราการไหลไม่น้อยกว่า2ลิตรต่อชั่วโมงที่ระยะ3เมตรจากหัวพ่น นะครับ ครับข้อต่อไปนะครับข้อ5ถังบรรจุสารเคมี ทำด้วยวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีถังตัวนี้นะครับก็จะเป็นถังที่ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีครับ ความจุไม่น้อยกว่า2ลิตรตัวนี้มีขนาด3ลิตรนะครับก็สเปคก็ถูกต้องครับข้อ5เรามาดูข้อ6กันนะครับถังบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงทำด้วยวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนของน้ำมันเชื้อเพลิงหรือตัวทำละลายอื่นๆความจุไม่น้อยกว่า 0.5 ลิตรตัวนี้ก็จะมีความจุอยู่ที่ 1.2 ลิตรนะครับก็ถือว่าสเปคถูกต้องนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ครับผม ข้อต่อข้อ7นะครับเครื่องพ่นต้องเป็นเครื่องที่อยู่ในสายการผลิตไม่ใช่เครื่องดัดแปลงเพื่อให้ได้ตามคุณลักษณะและมีแหล่งผลิตชัดเจนเครื่องนี้นะครับก็เป็นเครื่องที่เรา นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วเราก็มีใบแต่งตั้งจากเมืองนอกมีใบรับรองจากเมืองนอกมีแหล่งที่ผลิตชัดเจนจากเมืองนอกนะครับไม่ใช่เป็นเครื่องที่เราเอามาดัดแปลงเองแล้วก็ไม่ได้เป็นเครื่องที่ทำขึ้นเองนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่มีที่มาที่ไปและมีแหล่งผลิตชัดเจนครับข้อ7ก็ถือว่าถูกต้องครับตามสเปคนะครับแล้วก็สเปคนี้นะครับก็อ้างอิงคุณลักษณะจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับผมก็คือโดยรวมแล้วนะครับเครื่องตัวนี้ก็ผ่านมาตรฐานทุกอย่างตามที่ทางสำนักงบประมาณกำหนดนะครับ ก็จะเป็นบัญชีราคามาตรฐานคุรุภัณฑ์นะจะอยู่ที่หน้า 93 กับหน้า 94 นะครับครับผม ครับโดยรวมแล้วเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่พ่นด้วยระบบโรตารี่ แล้วมีใบรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ผ่านมาตรฐานจาก สำนักงบประมาณ ผ่านมาตรฐานจากบัญชีคุรุภัณฑ์นะครับ ว่าสามารถขายให้กับหน่วยงานราชการได้อย่างถูกต้องนะครับ โดยที่ทางหน่วยงานราชการนะครับอบตเทศบาลอบจ หน่วยงานต่างๆนะครับ สามารถก๊อปสเปคได้จาก ตามนี้เลยครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้จากบัญชีราคามาตรฐานคุรุภัณฑ์นะครับ ของปี 2566 นะครับ ในเว็บสำนักงบประมาณนะครับ แล้วก็สามารถทำการตั้งสเปคได้ตามนี้เลยครับ อาจจะอยู่ที่หน้า 93 กับ 94 ครับ เนี่ยครับหน่วยงานสามารถเอาสเปคจากทางสำนักงบประมาณมาใช้ได้เลยครับ ครับเครื่องตัวนี้ก็ขายได้อย่างถูกต้องเลยนะครับ แล้วก็เป็นไปตามระเบียบที่ทางสำนักงบประมาณ และก็กรมบัญชีกลางกำหนดนะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูแล้วสนใจ อยากเห็นเครื่อง อยากให้เราไปสาธิตหรือว่าอยากสั่งซื้อก็สามารถโทรมาสอบถาม โทรมาสั่งซื้อได้ที่บริษัท Enrich Fogger ประเทศไทยจำกัดนะครับเขาก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่เบอร์ 024397289 นะครับ ส่วนไลน์ก็จะเป็นไลน์ ID @enrichfogger นะครับ ครับ เครื่องเราก็ สามารถจัดส่งได้ทุกหน่วยงานทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เราสามารถจัดส่งได้ทั้ง 77 จังหวัดเลยนะครับ ไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางเราจัดส่งได้หมดเลยครับ จัดส่งพร้อมมีเจ้าหน้าที่แนะนำวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้เราก็จะมีการรับประกันให้ลูกค้า 1 ปีเต็มนะครับ ครับผมสมมติลูกค้าไปใช้งานแล้วเกิดมีปัญหาเราก็จะมีแผนกหลังการขาย ซึ่งสามารถดูแลหลังการขายเป็นเวลา 1 ปีเต็มนะครับ ส่วนหน่วยงานบางหน่วยงานหลายๆหน่วยงานก็จะกังวลเรื่องอะไหล่นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าบริษัทเราเป็นบริษัทที่ขายอะไหล่มีอะไหล่ support ทุกตัวเลยครับ แล้วเราขายอะไหล่ในราคาที่เป็นธรรมนะครับ เราไม่ได้บวกกำไรเยอะ เราพอบวกกำไรพอประมาณนะครับ ไม่ได้ขายแพงแบบทำให้หน่วยงานไม่สามารถซื้อได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่นะครับ ก็โดยรวมแล้วเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ เหมาะสำหรับใช้งานในหน่วยงานราชการทางด้านสาธารณสุขนะครับ สามารถกำจัดยุงแมลงแมลงวันแมลงสาบควบคุมโรคกำจัดเชื้อไวรัส โควิด มือเท้าปาก สามารถใช้งานได้2แบบนะครับกำจัดแมลงแล้วก็ใช้เป็น น้ำยากำจัดแมลง ถ้าเราต้องการฆ่าเชื้อโรคเราก็ใช้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องอเนกประสงค์นะครับ ที่ทุกหน่วยงานควรจะมีติดไว้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับ สวัสดีครับ